กุนขแมร์ดับสนิทแบบบริพุทธบริเกิด เมื่อมวยไทยจะกลับมาผงาดอีกครั้งในงานซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพอย่างยิ่งใหญ่พร้อมทั้งจะกู้ศักดิ์ศรีของงานซีเกมให้กลับคืนมาหลังถือเขมรบนบีเละเทะจนกลายเป็นเพียงงานระดับพื้นบ้าน ซึ่งก็ถือว่ามาถึงจุดทางตันของกุนขแมร์กีฬาพื้นบ้านของเขมรที่ชาวเขมรพยายามอย่างหนักเพื่อโปรโมทโฆษณาแข่งขันกับมวยไทยมาเป็นเวลาหลายเดือนและสุดท้ายหลังจากการสิ้นสุดของงานมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่เขมรเป็นเจ้าภาพและหลังจากนั้นก็ถือว่าเป็นจุดตกอับของกุนขแมร์พอบ่มีเวทีตีมวยได้ในโลกที่ยอมรับกุนขแมร์ของเขมรนักมวยเขมรต้องอดมาโซกหากินอยู่ประเทศไทยพอถือวงการมวยไทยเบนซูเปอร์สตาร์นักซกกุนขแมร์บ่ว่าจะเป็นทุ่นเทียลาที่หาก็ถือนักมวยไทยเตะจนแขนหักหมดอนาคตและตีอาโกนักมวยชาวบราซิลหัวใจกุนขแมร์ก็กำลังตกอับจนต้องหากินกับเว็บพนันซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งอุปสรรคของเขมรก็คือการจัดงานซีเกมครั้งต่อไปที่บ่มีวีแววว่ากุนขแมร์จะถึงบรรจุในการแข่งขันอย่างแน่นอนพอภายหลังที่สหพันธ์กีฬาซีเกมหรือมนตรีซีเกมได้ลงมติแก้ไขธรรมนูญข้อบังคับครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ หกสิบสอง ปีเรื่องการบรรจุชนิดกีฬาที่จะใส่ในการแข่งขันซีเกมโดยต่อไปนี้แม้จะเน้นเพียงแต่กีฬาสากลรวมถึงอีเวนต์ต่างๆที่มีในการแข่งขันโอลิมปิกและเอเชียนเกมเป็นหลักในขณะที่กีฬาพื้นบ้านแม้จะมีบ่เกินเพียงสี่ชนิดกีฬาให้ซิงไซได้กีฬาละแปดเหรียญทองเท่านั้นซึ่งจะเริ่มต้นในงานซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพและล่าสุดทางด้านท่านบิ๊กแนทรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยพร้อมทั้งเป็น ซี อี โอ สหพันธ์กีฬาซีเกมก็ได้ออกมายืนยันว่าชนิดกีฬาที่จะถึงบรรจุในงานซีเกมครั้งต่อไปแม้จะเป็นการลงความเห็นกันระหว่างประเทศไทยมาเลเซียสิงคโปร์ว่าจะมีชนิดกีฬาใดแน่เพื่อให้ใส่ในการแข่งขันอยู่ในมาตราสากลที่เน้นกีฬาและอีเวนท์ที่จัดในการแข่งขันเฉพาะในโอลิมปิกเกมและเอเชียนเกมเท่านั้นโดยรวมแล้วจะมีประมาณ สี่สิบเอ็ด ชนิดกีฬาส่วนกีฬาสาธิตหรือกีฬาพื้นบ้านแม้จะมีการปรึกษาหารือกันอีกครั้งว่าไทยจะบรรจุกีฬาอีหยังเข้าไปแน่และพร้อมนั้นท่านบิ๊กแนทยังได้ยืนยันอีกว่าในงานซีเกมที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพแม้จะบ่มีกุนขแมร์กีฬาพื้นบ้านเขมรอย่างแน่นอนและจะมีการนำเอามวยไทยกลับมาบรรจุชิงเหรียญทองคือเก่า ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการตอกกลับเขมรอย่างเจ็บแสบ เพราะต่อไปนี้กุนขแมร์จะบ่มีอีกแล้ว จะกลายเป็นเพียงตำนานที่ชาวอาเซียนต่างหลงลืม ซึ่งจะได้ก็ตามหลังจากที่มีการรายงานดังกล่าว ก็ได้กลายเป็นกระแสข่าวโด่งดัง และเฮ็ดให้คนไทยจำนวนมหาศาลได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงคำคิดคำเห็นกันอย่างสะใจ โดยคอมเมนต์แรกเพิ่นก็ได้กล่าวว่า กุนขแมร์ที่โลกบ่ฮู้จักจะมาเทียบชั้นกับมวยไทยได้แนวใด เพราะมวยไทยดังไกลไปทั่วโลกแล้ว เป็นที่ยอมรับของคนต่างชาติ ส่วนกุนขแมร์หาก็มีมาเมื่อวาน และต่างชาติบ่ยอมรับกุนขแมร์ แต่เขมรดันเคลมว่ากุนขแมร์เป็นต้นตำรับของมวยไทย สงสัยเขมรเพียงอยากเกาะบารมีชื่อเสียงของมวยไทยเพื่อแจ้งเกิดว่าซั่น ดีหลายๆที่ยกระดับให้มันเป็นสากล บ่แม่นสิเอาแต่กีฬาบ้าๆบอๆมาแข่งเพื่อหวังเหรียญทอง แล้วไผเขาสิชื่นชมการเอากีฬาสากลล้วนๆมาวัดกันไปเลย ว่าไผสิได้หลายกว่ากัน ถือเป็นการยกระดับซีเกมให้ไปไกลหลายขึ้น แน่นอนว่ามีมวยไทยอย่างแน่นอน และเทิงเวทีมวยไทยแม้นจะต้องบ่มีคนเขมร เพราะถือว่าคนเขมรคือนักกีฬากุนขแมร์ บ่แม่นนักกีฬามวยไทย มันจบแล้วเขมรเอ่ย กุนขแมร์เพียงครั้งแรกและครั้งเดียว เอามวยไทยเข้าซีเกมครั้งต่อไป มันจะบ่เป็นประเด็นดราม่าอย่างแน่นอน เพราะไทยเฮาเป็นเจ้าภาพและบรรจุการแข่งขันมวยไทย เพราะมวยไทยเป็นกีฬาสากลที่ยอมรับไปแล้วทั่วโลก กว่าเขมรจะผ่านถึงสามประเทศก็ผ่านไปถึงสิบกว่าปี พอถึงตอนนั้นชาวอาเซียนก็จะลืมกุนขแมร์ หอบหน้าถ้าเขมรจะเคลมว่ากุนขแมร์เป็นต้นตำรับก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะมันเป็นมุกซ้ำและถูกอิปมาตบขวมไปแล้ว ถ้ามันจะเฮ็ดอีก อิปมาก็พร้อมบวก ดีหลายพอชาวโลกบ่ฮู้จักกุนขแมร์ เกิดมาหาก็เคยได้ยินปีนี้แหละกุนขแมร์ ถูกต้องแล้วกุนขแมร์ควรจะอยู่ในกัมพูเชียเพียงเท่านั้น ซีเกมที่ประเทศไทย กุนขแมร์บ่ได้เกิดอย่างแน่นอน แต่ว่าซีเกมครั้งถัดไปที่มาเลเซีย ข้อยคิดว่าเผลอๆกุนขแมร์อาจจะกลับมาอีก เพราะเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ต่อหน้าเว้าดี แต่มักแทงข้างหลัง กีฬาพื้นบ้านเลิกได้ก็ดี แล้วถ้าครั้งต่อไปชาติใดจัดซีเกมและบรรจุกีฬาพื้นบ้าน เฮาก็บ่ควรส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน ประเทศไทยควรเฮ็ดให้เป็นตัวอย่าง เน้นกีฬาสากลบ่ต้องมีก็ได้กีฬาพื้นบ้าน แล้วห้ามโอนสัญชาติบ่ต้องเป็นเจ้าเหรียญทองก็ได้ ควรจัดแบบขาวสะอาดบ่มีการโกง เฮ็ดให้เขมรมันเบิ่งว่าประเทศที่เจริญแล้วเขาจัดงานซีเกมกันแนวใด เขมรจะมาโวยวายว่าไทยเป็นเจ้าภาพบรรจุมวยไทยมันก็บ่ได้เพราะมวยไทยเป็นกีฬาสากลที่ทั่วโลกยอมรับแล้ว มันบ่คือกับกุนขแมร์หรือโบกาตอ ถ้าเขมรบ่ตัดมวยไทยออกก็คงได้ไปต่อ แต่เขมรกลับยามมวยไทยโดยการตัดเอามวยไทยออกจากรายการ เขมรเลยบ่ได้ไปต่อ กุนขแมร์กำลังจะเกิดแต่กลับถืกคุมกำเนิดก่อนซ้ำ ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวไทยที่ออกมาแสดงความสะใจหลังหากผู้ว่ากุนขแมร์ศัตรูอันดับหนึ่งของมวยไทยกำลังจะถูกสูญหายไปจากประวัติศาสตร์พองานซีเกมครั้งต่อไปที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจะเอาจริงตัดกุนขแมร์ออกแล้วเอามวยไทยขึ้นมาผงาดอีกครั้งอย่างที่ควรจะเป็น